นักบุญโอลาฟ ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามกษัตริย์ไวกิ้งผู้กลับใจมานับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งพระแท่นบูชาในโบสถ์แห่งซานคาโรอัลกอโซนี้ได้อุทิศแก่ท่าน ชาวสแกนดิเนเวียหลายร้อยคนไปที่นั่น เพื่อร่วมฉลองวันฉลองของพระองค์ เหนือพระแท่นบูชาเป็นภาพของกษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเอาชนะมังกร ที่สื่อถึงการเอาชนะชีวิตนอกรีตของพระองค์ พิธีบูชาขอบพระคุณนี้มีการจัดขึ้นทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นักบุญโอลาฟมีส่วนสำคัญในการทำให้ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นในประเทศนอร์เวย์ ในวันนี้ณกรุงโรมมีการพูดคุยถึงผลกระทบของศาสนาคริสต์ต่อการออกกฎหมายในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย รวมถึงผลกระทบต่อค่านิยมของยุโรป ถนนในกรุงโรมเต็มไปด้วยชาวสแกนดิเนเวีย เพราะในเมืองอันเป็นนิรันดร์นี้มีมุมพิเศษสำหรับชุมชนคาทอลิกจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเป็นวิถีปฏิบัติของศาสนาคริสต์ที่สามารถจะได้ใกล้ชิดกับผู้สืบทอดตำแหน่งจากนักบุญเปโตรอัครสาวก